รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พบกับรายการรู้ไว้ใช่ว่า วันนี้เราจะมาพูดถึงกฎหมายสาธารณสุขใกล้ตัวกันครับ จริงๆแล้วมีหลายตัวเลยนะครับ แต่วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องกฎหมายควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับ ไปฟังกันครับ เรื่องแรกที่จะพูดถึงคือการห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งปีมี ห้า วันนะครับ ที่ห้ามขายเด็ดขาด ฝ่าฝืนมีโทษจำคุก หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ห้า วันนี้คือวันมาฆบูชา วันอาสาฬหบูชา วันออกพรรษา วันวิสาขบูชา และวันเข้าพรรษา ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ถัดไปก็คือห้ามขายให้บุคคลอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ ฝ่าฝืนมีโทษจำคุก ไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ส่วนเวลาขายนะครับ เวลาขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้เฉพาะเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ถึงบ่ายสอง แล้วก็ ห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะครับ ข้อนี้ถ้าฝ่าฝืนจำคุกไม่เกิน หก เดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับครับ ถัดมาคือสถานที่ห้ามขายและห้ามดื่ม สถานที่แรก สถานที่ราชการครับ วัด หรือสถานที่ปฏิบัติพิธีกรรมทางศาสนา พื้นที่ประกอบกิจการโรงงาน รัฐวิสาหกิจ และหน่วยงานของรัฐ สถานีบริการสาธารณสุขของรัฐ สถานพยาบาลและร้านขายยา สถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิง หรือร้านค้าในสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิง ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไร คอยติดตามนะครับ สวัสดีครับ